พี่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  เออกลัวพอบุญแล้วนี่โคตรพักกันโคตรฮอดน้องของน้องข้านะมันนี่แม่เอ้ย อืมเอ้ยโหดพักก็เป็นบัดนี้ปลาลุงเอ้ยบอกปลาลุงเนี่ยมาโหดพักเด้อจ้ะผมก็เลยอันเอาติดติดหัว มาให้พี่น้องเอ้ยเนาะมา เอาแนวตรวจตรวจไข่มาตรวจเบิ่งกาขึ้นสามสิบแปดผู้ปลาลุงเอ้ยเนาะ จักจบบ่นี่
ไปเพื่อน
เป็นคนแค่ยาปลาลุงเอ้ยเนาะวินเนอร์บอกกินยาเลยปลาลุงยังน้อย
สามเชียบ
จักโตนะมึงดู
เรียก จะโต หนึ่งหนึ่ง
ลูกลูกไหนจักโต
หนึ่งหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ด
สี่ หนึ่ง
สี่เบิ่งคลิป
ตัวเอง
เบิ่งคลิปเบิ่งคลิป
มึงคลิป
ให้วินเนอร์
มีเนื้อ
คนโล
คนดอ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเลย
อ่ะขอบคุณครับเนี่ย
ครับ
ขอบคุณครับ อืม เฮ็ดยังลูกน่ะ ฮะ เฮ็ดยังอันนี้ บอกไอ้วินเนอร์เฮ็ดยังเด้ เปิดน้ำบ่ เปิดน้ำให้ยัง น้ำงัวบ่ลูกบ่โอ้ยคนหู
งัวกิน
เออให้งัวกินบ่ลูก อืมโดยจ้ะ
โดย
อืม โอ้โหจักแท้นี่ สองเองเลยบ่ลูก
เต็มแล้ว
เต็มเลย อ้า เต็มแล้วตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ลูกมาใส่ตัวนี้โอเค ไหนให้งัวให้ไก่น้อยวินมากินนะฮะ เห็นบ่ไก่มากินนะลูกข้างหลังพี่ เห็นบ่
เต็ม
เอ้ยไก่น้อยมากินเนาะ อ่ะสบายดีปะลุงเน่
แม่มา
สบายดีปะลุงเน่ลูก
กูกูกู
เออกุ๊กกุ๊กแล้วเขาจังไปเกลือมันเนาะคำก่อนเนาะอ่ะสบายดีแน่ สวัสดีครับป้าก่อนนี่แม่จำให้ป้าก่อน
ครับ
เดี๋ยวป้าลุง เดี๋ยวมาพี่
มาดิน
โอ้มากิน <laughs> มากินน้ำบ่ลูกบ่ เออเอาสวัสดีครับแม่เน่ ป้าก่อนนี่
ครับ
ป้าก่อน
ดีครับ
ป้าลุง
บายลุง
สบายดี
บายดี
เด้อ เอฟ ซี
มากิน
โอ้มาหน่อยก็กินน้ำวันนี้เนาะวินเนาะ โอ้กินก่อนง่วงอีกเนาะ โอ้ ไปบัดเดียวไปหาไปตุ้ยผู้ เออฮดพักน้ำตุ้ยผู้ไป เออแกไปอึ๊บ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  อึ๊บเอาสบายดีเด้อป้าลุงเด้อเนาะสบายดีเลยสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเออฮดลูกหลานฮด ฮดบักพริกนะเออ เออวางเด้อน้ำเพิ่นใส่แม่เอ้ย <laughs> หาเพิ่นหากะลูกแต่ไข่ป้าลุงไอ้เนาะวินเนอร์น้อยก็ได้ อ่า พักบาดนี้เอ้า เอา ใส่ลายแล้วเด้อลูกเอ้ยต้นมะพริกน่ะ อ่า โอ้ โห พี่ทางหลังพี่ได้สรุป พี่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  เออกลัวพอบุญแล้วนี่โคตรพักกันโคตรทอดนกของนกข้านะมันนี่แม่เอ้ย อืมเออโคตรพักก็เป็นแบบนี้ปลาลุงเอ้ยบอกปลาลุงเนี่ยมาโคตรพักเด้อจ้ะ เฮ้ย เออไปเอาบัวป่ะ
บัว
เออบัวบัว อึ๊บบัวมีน้ำอยู่วินเอ้ย คนหน่อยคนพักแล้วปลาลุงเอ้ยจ้ะ หากะลูกแต่ไข่ปลาลุงเนี่ยเนาะเพิ่นบ่สบาย คิงห่อนเบิดมื้อวินเนอร์แต่แต่เมื่อคืนนี่เนาะ ตอนแรกว่าบ่ได้เป็นหยังเมื่อคืนนี่ เลิกมาตีสาม แม่ลุกมาเช็ดตูให้ เอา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 หากะลุกมาในส่วนเพิ่นลงมาตะลุมตะล่างปลาลุงเอ้ยเนาะพอเพิ่นซืน เฮ้ย เฮ้ยลูก น้ำเฮ้ยถึงน้ำแล้ววันนี้ เนาะ เอาสบายดีเด้อป้าลุงพอกันยามแรงๆมื้อนี้เนาะป้าลุงเนาะ วินเนอร์เนาะ
อืม
เออบอกป้าลุงเนี่ยมาฮดพักเด้อจ้ะ
พับเบอร์
น้ำวินเนอร์
บินเนอร์
เด้อป้าลุงโอ้ละวินก็พริกโตติดเลยวิน ก็พริกโตแหละ ก็พริกวินเนอร์ปลูกเมื่อนั้นเด้อติดแล้ว เนาะติดไว้เนาะ เผื่อมันตุ้ยเฮ็ดยังไปเบิ่งด้วย เอาบัวไปเอาบัวไปดูเอาบัวไป เอาดูอ่ะ อ่ะเอาตรงสิ ตรงสิเฮ้ เฮ็ดเฮ็ดมันจะเฮ็ดเปียกเด้อขี้ยังฮ้อนอยู่ได้นี่ปลาลุงเลยเนาะ ให้กินยากะ แค่ปลาลุงเลยแค่ยา กินแล้วก็อ้วกออกมาคือเก่า เอาละขี้ฮ้อนเลยนี่ เช้าแล้วบ่ไข่นะ
แล้ว
เช้าเลย อู้เก่งแท้สู้ๆให้ปลาลุงเลย สู้ๆเลย
เต็มแล้ว
โอ้เต็มเลย สู้ๆปลาลุงแน่เออนี่นี่จับน้องกันจับน้องกันเอาเว้ยจีพี่จะเฮ็ดนั่นจะหน่อยถึงน้ำเปียกไอ้นี่ น้ำมันถือกล้องแม่เลยฮะ เฮ้ยเขาถือตุ้ยก็ เขาถือตุ้ยก็ <laughs> แอบเบิดมือปลาลุงเลยเนาะ เลยหยั่วเพิ่นลงมาหาโคตรพักโคตรหญ้า ยามแรงให้แต่เมื่อนี้อากาศบ่หนาวอุ้ยถือถือกล้องเลยพี่ ถือกล้องนี้แล้ว อากาศบ่หนาวมื้อนี้ปลาลุงเลยเนาะอากาศร้อน ปุรีอยู่ทำนี่เนาะ เอาวินเนาะ ว้าย ว้าย โอ้ผู้วินเนอร์ฮดถือตุ้ยไอ้นี่ เอาวินเอ้าฮดใส่ไม่ตุ้ยก็ลูกตุ้ยก็หนาวเลย มึงเลยแม่เล่ให้เจ้าเลย
ยา
ฮะ เล่ใส่ไม่ตุ้ยเลยวิน
เด็ก
เบิ่งนะพี่
โอ้ฮักตาฮัก
เอาเอาผักบัวไปตัวนะเอาตัวนะ
ตอนนั้น
โดย โอ้ไม่ตุ้ยเพิ่นก็ฮดพักเพิ่นแล้วปะลุงไงเนาะ โอ้เป็นไงลูกน้ำท่วมมาทางนี้คุณย่างไปทางไม่ตุ้ยผู้ไป ไปย่างไปทางตุ้ยผู้ไปนี่เออดึงขึ้นดึงขึ้นเบิ่งเบิ่งเอามาพี่มาพี่ มันท่วมเลยนี่
เร็วเร็ว
เร็วเร็วตุ้ยเอ้ยออกเด้อจ้ะ
เออเออเออ
ย่างมาเลย
อืม
ค่อยๆลงลุ่มพี่ลงลุ่มพี่ เร็ว ลงมาลุ่มพี่ลูก เออโค้งไปพุ่นได้เออทางไปตุ้ยเพื่อลงเด้อ โค้งไปทางไปตุ้ยพุ่น ย่างไปเด้อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังย่างมาเลย เออเหยียบไปเลยด้วยเออ
เออเอออย่าเหยียบเลยนะมันหนาวกัน
ไปเลยมันย่างกายเลยลูกบดินเด้อ บดินน้ำเด้อโอเคไปทางไปตุ้ยพุ่น เกือบรุดว่าให้ตุ้ยใส่ไป เพื่อใส่เพื่อนตุ้ย เกือบรุดแดดเนี่ยน้ำเบิดปลายนี่ น้ำเบิดปลาแล้ววินเลย
ใช่
มันซบเข้าไปมันกลายตีนเพื่อนได้ไหมคุณพละ
น่ะชอบแบบนี้ได้ค่ะ จะเป็นน้องมันถึงดอก
หาไม่ต้องกล้วยเขาจะว่าพิษไปจังไง
น้ำมันก็ที่ไหนมันเป็นน้ำหดน้ำไปหา แต่มันอ่างมียังมียัง ก็เนาะก็เนาะก็เนาะ ที่บอก ไป ไปมันเนี่ยไปเนี่ยไปเมเมถูกชุดดอกข้าเนี่ยเมถึงเนี่ยไปทาง
ย่ำไปอีกลูกอ่ะย่ำไปใกล้ๆของน้าผม
เออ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  ที่นะที่สร้าง
ขี่สร้างบาดนี้เช็ด เออคูมาลุงเอ้ยวินเนอร์ขี่สร้างแล้ว
อืม อืม
ขี่สร้างบ่วินน่ะ
อืม อืม
ขี่สร้างไม่ช่วยบ่ลูก
จ้า
หาพอหอมเขาออกเลย
จ้า เอ้ย
ว้ายฝนตก
เอ้ย
ฝนตก
อืม
ฝนตกแล้วไม่ช่วยค่ะแม่พักหน้าหางามใช่ ปลูกแบบธรรมชาติปะลุงเนาะ แล้วว่าแล้วยังวานวานอยู่แล้วจะเอามาบงอีกเหรอวะ เทลงมา <laughs> เทลงมาวิน
จุกมายิง
เออ
จุกจุกไป
อืม
จุกมา
ฝนตกมา
แม่อุ้มแม่
เฮ้ย
อุ้ม
จะน้อยว่ะหนามันเคยน้อยวินสิเข้ามาเดี๋ยววิน พี่ออมมันตุ้ยบ่รู้นะ บ่ ขี่ม้าบ่ โอ้วินเนอร์ขี่ม้าปะลุงเอ้ย <laughs> โอ้ยผู้ปะลุง
มือเฉียง
อยากเมื่อเที่ยงเลย บ่ลูก
เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวหน่อยแม่พามา
มือ
นี่ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้ว
อืมอืม
โอ้มึงเลยหูยังอันนี้วิน นะ หูหน้าไม่ใช่แม่มึงเลยจุกๆลง
อืมแม่แม่หูของงัวงัวเหยียบ
เออ
เออ
เช้านี่น้ำหมอกตกหลายหลายปะลุงไงเนาะ ก็เลยไปได้โฮดตอนเช้าเมื่อเช้านี่
อืม
โอเคไปไปไป
แหละ
อืม
มึงได้นี่มันสิเฮ็ดลงน้ำนี่
อืม ผักเทียมมันยังมาฮอดเลยนะ
แหละ
อืม
ไปไปตู้ไปออกไป
โอ้ยสิซอยผักนี่
อ่ามีตู้ยังสวยพักไปวินเลย
ซอยผักกัน
โอเคโอเคไปไม่พาเมื่อไป
กระตานั่นมาให้เด้อโหมันหัวโห เอาไว้เดี๋ยวนั่นหันไปดังมือเพราะแล้วมันเปียกทำนี่ได้เลย
ได้ไปโฮดอันว่าพวกน้ำใหม่เฮาเด้อ เออไปไปไปย่างไป
แหละมือ
ย่างเมื่อทาง
เกลือไก่เนาะลูกเนาะ เกลือไก่เนาะ
แหละมือ
ไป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 
แหละมือ
ไปไปพี่เหนื่อยอยากเมื่อเลยปะลุงเอ้ย
แล้วก็
ซิบโอ้ย แอบอีกแล้วปะลุงเอ้ย หยั่วได้น้อยหนึงเนาะพอได้หดพัก ให้เป็นตุ้ย แอบอีกแล้วบ่ลูกละ ลูกเป็นไข่บ่บอกปะลุงแน่ ลูกเป็นไข่บ่
ลุงเอ้
ป้าลุงก็อยู่นี่แล้วบอกป้าลุงแน่
ป้าลุงเอ้
วินเนอร์เป็นไข่บ่
ป้าลุงเอ้
เนี่ยป้าลุงก็เบิ่งวินเนอร์อยู่ลูก
ป้าลุง
ป้าลุงพังพังป้าลุงมาบอกวินเนอร์ว่าวินเนอร์เอ้ยว่ะ กินยาแล้วลูกว่ะ ห่อมาดูไก่น่ะ อึ๊บ
เกิด
ฮะห่อไก่มาดู
เกิด
โอ้ถอดเกือบ
หาเกิบ
เอ้า ชิ ชิ เอ้ยห่อไก่หน่อยมาดูไก่ไก่หน่อยไปเฮ้ย
ง่าย
เฮ้ย
ง่าย
กุ๊กเออ กุ๊กเออจ้ะ กุ๊กเออขี้ยังหอดมันหุ่มอยู่ปะลุงไงเนาะ ถ้าว่าบ่ ยังบ่เย็นมื้ออื่นสิพาเพิ่นไปฉีดยาแล้วปะลุงเอ้ย ไปบ่วินไปซักยา
มา
ฮะ ฮะ บ่ซักบ่ บ่ซักไปเศร้าบ่ซะ
บ่เช้า
ฮ่านบ่เศร้า <laughs> มันก็บ่เศร้าเลยลูกคันบ่ซักยานะซักจุ๊บนี่ กินน้ำมะเกี้ยงบ่ซะ หึกินบ่น้ำมะเกี้ยง
บ่กิน
ฮ่า ข้าวก็บ่กินเบิดมื้อเลยมื้อนี้ปลาลุงไงเนาะกินแต่นม กินแต่นมแล้วก็แอบ บอกปลาลุงดู ปลาลุงเอ้ย วินเนอร์ไข่อยู่แล้ว วินเนอร์โตฮ้อน
ป่าลุงเลย
เนี่ยปลาลุงก็อยู่ในนี่เด้ลูกปลาลุงอยู่ในโทรศัพท์นี่
ป่าลุง
ปลาลุงอยู่ในโทรศัพท์เด้ปลาลุงว่าวินเนอร์เอ้ยว่ะ กินยาเด้อว่ะวินเนอร์คนรอปลาลุงว่ะ วินเนอร์คนรอครับ
มา
ม่วน
มา
ม่วน
มา มามามา
เอ้ามาบ่สะ
อืม
มากินยาบ่สะ ว่าไอ้เที่ยงเลยด้วย งัวเขายังบ่มาอยู่ เนาะคิงยังแหมมือหุ่มอยู่ปะลุงนะ
วิน
โดยงัววินบ่
อืม
งัวเที่ยง เมื่อคืนนี่ยังกะบ่ได้เป็นหยังปะลุงเนาะยังปกติดีอยู่
วิน
โอเคโอเคดอกงัววินกับงัววิน ตอนตีสามเนาะ
บุญ
แม่สอดเมื่อมาซูนคิงเพิ่น
บุญยิน
โดยเออเออเอองัววินบ่
งัววิน
อืมซูนคิงเพิ่นตัวฮ้อนหุ่มหุ่มก็เลยอันเอาติดติดหัว มาให้พี่น้องเอ้ยเนาะมา เอาแนวตรวจตรวจไข่มาตรวจเบิ่งกาขึ้นสามสิบแปดผู้ปลาลุงเอ้ยเนาะ จักจบบ่นี่
ไอ้เพื่อน
เออเป็นคนแค่ยาปลาลุงเอ้ยเนาะวินเนอร์บอกกินยาเลยปลาลุงเอ้ยวินเนอร์เฮ็ดอะไรเด้ บ่หรอกเฮ็ดอะไรวินสิกินยานี่
บอก
ข้าวก็บ่กินเลยปลาลุงเอ้ยเนาะข้าวก็บ่กิน
กินแล้ว
กินตอนไหน
คุณ
กินตอนไหน
สาธุ
สาธุโอ้อันนี้บอกเมื่อคืนนี่พายแขนเพิ่นขาดปลาลุงเอ้ยเนาะ
นี่ นั่งดู
เออไม่ตุ้ยบ่ผูกให้นี่ลูก
นี่นั่งดู
นี่ยังอยู่เอาให้ปลาลุงมาเลย
นี่
เอ้ ใช่เย้
นี่
เฮ็ดแข็งแรงแข็งแรงให้ปลาลุงเลย เอ้า แข็งแรงให้ปลาลุงเลยกว่า แข็งแรงแข็งแรงเกือบ <laughs> แข็งแรงให้ปลาลุง
ไก่
ให้ไกลนะ
กันน่ะ
กันนอนนะ
กันน่ะ กันน่ะ
เออตัดหญ้านะบ่โอเค
อืม
ไปตัดหญ้าให้หัวเอ็ดเอ็ดเนาะลูกเนาะ
อืม
มันยามนั่นเนาะ ตัดหญ้ายามนาเนาะลูกเนาะ
อืม
ห้องไก่ไปห้องไก่มาเกลือไป
ก็
กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก กุ๊ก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 ไก่น้อยวินเนอร์สามแม่ไปดูไงเนาะ
งัวเชียงคุณ
เฮ้ย
คุณ
ได้ซาวปลายโตลูกน้อยเพิ่น แต่ละ
งัวบินไหล
แม่ละ เก้าโตสิบโตเนาะใช่
งัวบิน บินงัวบินอ่ะ
โดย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 
งัวเทียง
หัวเทียงบ่นะอืมหัวเทียงบ่
งัวบิน
โดย ให้เพิ่นชื่นแน่ปะลุงเนาะพาลูกมาดิ่นอยู่เทียงมีแต่แอบแอบแม่เบิดมือเลยมื้อนี้นะ
งัวเทียง
ปะลุงเอ้ยวินเนอร์ขี้แอบ แข่งเลยวิมาแล้ว <laughs> ลากมาเลยผู้ปะลุงเอ้ยทางหลังผู้ ลากมาเลยวิ
เอ้า
เอ้า
มาเร็ว
มาแล้วปะลุง มาแล้ว ไก่น้อยวินเนอร์มาแล้ว ออกมาอีกด้วย กุ๊กอะ กุ๊กอะ
เหลือไก่ล่ะ
ไปเอาไป
เหลือไก่
เอามาเกลือไปผู้เด้อไปเกลืออยู่ในผู้เด้อในคอกผู้เด้อ มันจึงดึงเลยลูกเด้อ ไป ไปเอาใส่เกลือเอาใส่เกลือกันอยากไป
เหลือไก่ เหลือไก่
เออไปสมัยไปเอามาให้อ่ะ เอ๊ะไปเอาข้าวมาให้เพิ่นก่อนไปลุงเอ้ย เซ็ตบัดเซ็ตเสเบิ้ง มาก็มานำบัดเอ้า
เฮ้ย ขึ้นไปแล้ว
ใส่
ชิว
ขากล้องกับพี่แล้ว ใส่ลูก ห้องมันมาอีกด้วยมัวมันน่ะ
กุ้ง กุ้ง
กุ๊กกุ๊กกุ๊กจ้ะ
ขึ้นไปแล้ว เสือพ่อ
อ่ะ อีกแม่หนึ่งได้จ้ะ
มันหรอ บอก
<coughs>
เห็น
บ่เห็นกุ๊กเออน่ะมาได้กำลังมาวิแม่นั่นหากระเบาะเมื่อวานนี่ไปลุงเนาะหาแมวนิ้วหากระ
นะ ไป
หากระหากระปุง
มาแล้ว
มาเลย
อืม
แม่แมวนิ้วหากระปุงได้ ได้
เหลือไก่
หรือไก่หาก็ได้สามมื้อไปลุงเนาะ
นี่ตัว
กุ๊กอ่ะกุ๊กอ่ะ
หนึ่งสามเชียบ
ลูกคนยังน้อย จะโตนะมึงดู
เนี่ย จะโต หนึ่งหนึ่ง
ลูกลูกคนไหนจะโต
หนึ่งหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ สิบ
อืมกุ๊กอ่ะ
แล้ว
ไก่น้อยวินเนอร์วะนี่
ตัวนี้
ฮะ ไก่เออนี่พร้อม
จะดิ้น
ไก่วินเนอร์พร้อมไก่แม่พร้อม
ตามผม
อืมเลยไก่แม่มาเลย
ไป
แม่หากระปุกวาน กุ๊กอ่ะ
ไม่ได้ละ
เอ๊ะกำลังมาเลย
ไก่
ทุกคน
ไก่อะไร
ฮะ
ไก่
เนี่ยน่ะน่ะ
เกลือไก่
มันเจอไก่ ลองกินได้ครับ เนี่ยมีไก่น้อยหลายแล้วปลาลุงเลยเนาะ
ไก่
ไก่นัวกำลังปรุงปีกซุ่มนี่เนาะ
ไก่นี่
ตอนนี้เบาะก่อนปลาลุงเลย
นี่ไก่นี่คือ
ไอ้
บ่ ตัวนี้บ่
เออ เบาะบ่
อืมตัวนี้
เอามันมาดิตัวนี้
เกลือไก่เลย
ทุกอ่ะทุกอ่ะมันย่านหมูตัวนั้นนะ
แม่มู
ยังอีกห้างหนึ่งบัดนี้ปลาลุงเนาะห้างหนึ่งยังบ่ทันอ่ากำลังพัก
เอ้ย เอ้ย
ทุกอ่ะ
ไม่แพ้หรอก
เฮ้ยอย่าไปตีมันตายอีกเลยฮะ
ไม่แพ้หรอก
ว่านี่เพิ่นน่ะไม่แสบพวดเล่าบัดห้องอยู่ปลาลุงเลยแหละคืน
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
คืนเก่า
อ้า
ไม่นะ
ว
ยามันดอกอีดำนะ
เยี่ยม
ดำเอ้ยดำดำ
อื
เออเดี๋ยวแม่ไปเอาให้มันขาดเดี๋ยวมันกินด้วย
ม
มันเอาหมกบายมันไปดึงดิ่ง ดำดำไหม ไอ้นี่ เอามาเกลือไก่ด้วย ป้าลงไม่ใช่จังหน่อยมันถือไก่ตายขลออีกแล้ว มามา ปลาลุงเอ้ยเกลือไก่เด้อจ้ะ ปลาลุงดู ปลาลุงเกลือไก่เด้อ เกลือไก่วินเนอร์เด้อ พอได้หยั่วคนดินปลาลุงเอ้ย แอบแม่เบิดมือเลยมือ น่ะมีตีมันอีกอ่ะ ถือแสเกลือไก่ถือแสมันก็ มันก็นั่นแล้ว เออ ไปแล้ววินไปแล้วไปแล้วไก่วินไปแล้ว
ก็ไปบินไปแล้ว
เออวินไปแล้ว
นี่ก็ไป
อย่าเฮ็ดมันลูกเกลือไก่มาถือไม่แสปลาลุงเอ้ยมันก็เลยสิกินเนาะ
กินได้
มันก็บกกินแล้วตัวเลยถือไม่แสอะไรมันอยู่
เฮ้ย
อ่ะ
บ่กินซ้ำ
ป้าป้าไม่แสมันย่านไม่แสวินนั่นแหละ อ่า อ่า
กินเลือด
อืมกินเพื่อโลด กินใหญ่ไว้ๆ
กิน อะไร
เด้อ
เนี่ย
ไก่หน่อยเอ้ย
อื
นี่แม่จะได้ตาคนเนาะนี่เนาะ
ม
เออห่านเด็กมือแม่เด้ ทิมแล้วนะนี่นะ มันปักมือนี่ทิมไปพูอืม เห็นบ่ ปักมือ
แต่เนื้อ
ไก่นัวบ่ห่านเฮ้ยเฮ้ยโมเมนต์ลูกมันมันตอดบัดนี้วิน
ต่อ มาต่อ
ตัวนี้ลูกเพิ่นมีตัวขาวป่ะลุงตัวนี้
โคขาว
ตัวนี้มันไก่แดงคือแม่นี่ขาวคือแม่เนาะ
หามา
อืมขาวคือแม่ไก่ตัวได้ไก่วินนะลูก
นี่
ตัวขาวนี่
อืม
เอ้
ขาว
วินยาวตัวขาวบ่
นี่
ไทเออนี่บ่ตัวนี้ หาตีกันดีเด้
ดีกันนะ
อย่าญาติกันค่ะ
หากัน
ญาติกันเด้อ ป้าแม่ไปต้มข้าวเปียกให้กินบ่ลูก
กิน
กินต้มข้าวเปียกเนาะเนาะ เนาะโอเค จ้ะ ไม่ต้มข้าวเปียกให้ใส่หมูสับเนาะ เนาะ เนาะ กินบ่ กินบ่ต้มข้าวเปียกให้ใส่ใส่ใส่หมูใส่หมูสับใส่ซอสบ่ลูกบ่
อืม
โอเคใส่ซอสเนาะสะเนาะ เนาะบอกป้าลุงไว้สะไป
ป่า
ป้าลุงเอ้ยจ้ะ
ไปลุงเลย
พี่หันมาพี่ ลาเด้
เอ้า
อเอ้า
ไปลุงเลย
นี่ได้ป้าลุงดิ
ไปลุงเลย
อืมอื
กินไปลุงเลย
ม พี่ยังหุ่มๆอยู่ป้าลุงเลยเพิ่นบอกกินยาเนาะ
ทุกทุกกัน
ป้าจะป้าแม่ขึ้นไปให้ข้าวต้มให้ป้า เนาะ
ทุกทุกกัน
ต้มข้าวให้เนาะ
ทุกทุก
อุ้ยตึกๆมันหนาวเลยลูก มันบดน้ำมันแดดตึกๆหน่อยเอาสวัสดีครับป้าลุงกันสไปไปแม่จะพาไปตึกๆต่อไปเอาสวัสดีครับ
ทุกทุก นี่ครับ
ป้าลุง
ทุกทุก
โอเคโอเคบอกป้าลุงกันสวัสดีครับ
นี่ครับ
สบายดี
ดีค่ะดี
ป้าลุง
ครับ ดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พบพ่อ
พ่อพ่อ
กันคลิปหน้า
ฮ่า
เด้อ
เลย
ป้าลุง
ไปลุง
หักแพง เออเยี่ยมให้บ่น่ะขอบใจ
หัวใจ
เด้อ
ลุกลุกนะ
เออไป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 ขอบใจเด้อป้าลุง
ขอบใจแม่ลุง
ที่เบิ่งคลิป
อือใจเอง
เบิ่งคลิปเบิ่งคลิป
มึงคลิป
ให้วินเนอร์
มีเนื้อ
คนโล
คนดอ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเลย
อ่ะขอบคุณครับเนี่ย
ครับ
ขอบคุณครับ ไปเจอป้าลุงไงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาป้าลุงก่อนเด้อเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าป้าลุงไงเนาะคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย
ตุ๊กตุ๊ก
โอเคโอเคไปไหมครับไป เอาบ๊ายบายก่อนบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บพร้อมจุ๊บพร้อม เออตามมาให้แน
ไม่ตุ๊กตุ๊กนะ
่ เออตึกตึกบ่ โอเคมันจะขี่ตึกแต่ป้าลุงเอ้ยแม่สิขึ้นไปต้มข้าวต้มให้ก่อนบัดนี้เนาะป้าลุงเอ้ยไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบายแล้ว
บาย เออบายเลย สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คือ
ขอบคุณครับเนี่ย
ตุ๊กตุ๊ก